ขอบคุณคุณครูนะครับ ที่สอนให้ผมมีความรู้เป็นคนดี มีวินัยใส่ใจการศึกษาขอบคุณครับ
ก็สำหรับชีวิตในม สาม นะครับ ก็มีเพื่อนที่ดีครับ ห้องนี้ก็น่าอยู่อยากอยู่ต่ออีกสักปีครับ
รู้สึกว่าห้องนี้ ไม่ปีนี้หมดไปไวมาก ปีเดียวเป็นปีแรกที่รู้สึกว่าหมดไปไวที่สุดตั้งแต่เรียนที่โรงเรียนนี้มา
ค่ะก็ สำหรับม สามทับสามนะคะ ก็คือที่นี่อยากจะขอบคุณก็คือขอบคุณคุณครูประจำชั้นค่ะ เพราะว่าคุณครูประจำชั้นก็
เออ
ก็ใครกันนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละค่ะ ก็มีทั้งครูเมตตาครูเจ แล้วก็ครูวิภากร แต่ก็
กูเจ
อาจจะอยู่แบบว่าแค่ไม่ได้ถึงหนึ่งปี นั่นแหละค่ะก็
อ่ะ เออ
เจหนีไปเที่ยว
กูเจหนีไปเที่ยวเก่งมากเลย
เอ้ยบ้าบอ นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณคุณครูทุกคนที่มาแบบว่า คอยดูแลเราตลอดนะคะ
ก็สำหรับเพื่อนๆห้องนี้นะคะ ก็ เพิ่งมาอยู่ด้วยกันปีแรกนี่แหละเพราะมันค้ากันทุกปีใช่ไหมล่ะก็ ดีนะนิสัยดีก็ดีใจที่ได้อยู่กับเพื่อนๆห้องนี้หนึ่งปีการศึกษาค่ะ
แล้วก็
สำหรับคนที่อยู่ต่อนะคะ ก็พวกเราสามคน
ก็
ออกจากโรงเรียนนี้ไปแล้ว ก็ขอให้ติดสายที่อยากเรียนนะคะ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตมปลายมากๆค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ยังมาปรึกษากันได้ตลอดค่ะ มีอะไรจะฝากบอกไหมคะ
ห้ามลืมกันนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงกลับมาแล้วต้อนรับกันด้วยนะครับ
คนอยู่เรียนเก่า เฮงเฮงรวยรวยปลอดปลอดภัยจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะทุกคน
และปลอดภัย